Hyundai Creta เล่าให้ฟังกันว่าน่าใช้ขนาดไหน เปิดระบบไฟต่างๆให้ดูอันนี้คือปิดและนี่คือไฟหน้า Mitsubishi Xpander ครับขั้นกลางหน่อย แล้วก็ด้านล่างแต่ลวดลายคล้ายๆ อันนี้มุมมองความคิดเห็นส่วนตัวของคุณภายในโป่งซุ้มล้อการเก็บงานมันก็เป็น Hyundai ยุคใหม่ ไม่ได้ลูกเล่นเยอะ เป็นโทนสีออกแนวแบบฟ้าออกลองแกะดูดิ จะเป็นเบ้าที่เป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดกระจกใหญ่เกือบเท่าไอ้แผ่นแบบนี้น่ารักเฮ้ยแซวนะเต้ยซ้ายขวาสวยนะ พอดูสปอร์ตเดี๋ยวเป็นเยอะเนี่ยนี่กับพลาสติกขึ้นรูปเห็นป่ะยังไม่ได้มี adaptive นุ่มนะ ตัวเบาะนุ่มแล้วก็กระจกเนี่ยบานใหญ่ น่าจะลดการเวียนหัวได้เยอะกระจกหลังก็ใหญ่นะครับ แต่ 5 ลิตร 4 สูบแถวเรียงของชุดโคมนะไฟหน้าไฟท้ายผมว่าสวยในระดับหนึ่งเลย มันมีความโดดเด่นบนท้องถนน ไอ้ดีไซน์ที่คุ้นหน้ากันนี่ ก็จะเป็นแดชบอร์ดนะครับช่องแอร์ต่างๆ เราคุ้นกันแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็นี่เราอยู่กับ Hyundai นี่นะครับนานๆทีจะรีวิวรถแบรนด์นี้เนาะหลังจากที่ติดค้างกันมาว่าจะเอาตัว Staria มายังไม่ได้เอามาสักที นี่นะครับ เปิดตัวมาที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมและตอนนี้นะ Cokey P ก็อยู่กับ New Hyundai Creta นี่ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง Cokey P ผู้ชมด้านหลังผมนะ New Hyundai Creta นะครับ B-SUV ที่เรียกได้ว่านะก่อนหน้านี้ Hyundai เราจะพบกันเจอกันแต่ว่าเฮ้ยเป็นแบรนด์ที่ขายแต่รถตู้หรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นตัว H1 นะฮะหรือว่าจะเป็นตัว Staria รุ่นล่าสุดที่ขายดีมากๆนะครับณตอนนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ Hyundai มอเตอร์ประเทศไทยเนี่ยเขาแจ้งมาว่าจะมีรถยนต์ใน segment อื่นๆ เพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็รุ่นที่ 2 ในช่วงนี้ละกันนะครับในการเปิดตัวก็คือรุ่นนี้เลยนะครับ New Hyundai Creta นะครับอ่านว่า Creta เนาะอยู่ใน segment B-SUV นะคู่แข่งคือใครบ้าง คู่แข่งคือ Honda HR-V Mazda CX-30 Toyota Corolla Cross นะครับอยู่ในกลุ่มนี้นะครับซึ่งเช่นเคยวันที่มารีวิวก็ยังไม่ทราบราคา เรารู้พร้อมกันนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมรอบคันกันว่ารุ่นนี้นะครับภายนอกภายในวัสดุต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ลองจับคันจริง แล้วเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันว่าน่าใช้ขนาดไหน ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วย และที่ขาดไม่ได้ซูเปอร์กาแฟ Coffee Rich เขาเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วไปดูรายละเอียดกัน
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ ซองเปลี่ยน แก้วเปลี่ยน โลโก้ใหญ่ หอมอร่อยไม่เปลี่ยน ตัวจริงอย่าหยิบผิด
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ ไปดูรีวิวรอบคัน New Hyundai Creta กันก่อนเลยดีกว่าครับ เฮ้ยกระจังหน้านี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น design language ใหม่ของ Hyundai นะครับหลาย ๆ รุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็น รุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวมาในช่วงแบบ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะพบเห็นว่ากระจังหน้าของ Hyundai เป็นประมาณนี้ทั้งหมด คันแรกเลยที่เราเห็นนะครับในสื่อออนไลน์นะฮะ Hyundai Santa Cruz ในรถกระบะที่เรียกได้ว่าโคตรสวยเลยนะแต่ในไทยตอนนี้ไม่ขายนะกระจังหน้าดีไซน์ไฟหน้าอะไรต่างๆดีไซน์ลักษณะเดียวกันทั้งหมดแล้วผมเชื่อว่าหลังจากเนี้ยอีกหลายๆรุ่นเชื่อว่าดีไซน์ประมาณนี้ทั้งหมดก็ด้านหน้าเรา New Hyundai Creta นะครับ B-SUV ที่เรียกได้ว่ามิติตัวถัง sizing เนี่ยผมว่าเป็นไซส์ที่น่าจะกำลังดีนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถที่ยกสูงขึ้นมาเพราะคันนี้ ground clearance 200 มิลลิเมตรคุณสามารถลุยถนนลุยทางที่มันเป็นแบบไม่ดีนะครับลุยถนนที่แบบว่าเราขับกันในทุกวันเนี่ยนะในบ้านเราเนี่ยเรารู้เลยว่าถนนแตกๆบางทีขับรถเก๋งขับรถโหลดเราก็กลัวนะว่ารถจะเกิด damage นะครับเราใช้รถประเภทเนี่ยเราจะสบายใจขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าจะให้ไปซื้อกระบะหรือ PPV บางทีคุณอาจจะไม่ชอบ look แบบนั้นนะครับมา segment นี้ sizing กำลังดีนะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของ dimension ตัวรถกันก่อนดีกว่าเพราะว่าคันนี้อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดคุณเทียบกันกับใน segment นะครับ Mazda CX-30 Toyota Corolla Cross นะ Honda HR-V sizing ใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับคันนี้ความยาวมิติตัวถังโดยรวมเนี่ยยาวอยู่ที่ 4,315 มิลลิเมตรความกว้าง 1,790 มิลลิเมตรนะครับสูง 1,630 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะฐานล้อเนี่ย 2,610 มิลลิเมตร ใกล้ๆกันมากใกล้ๆกันมากถามว่าถ้าเกิดใกล้กับคันไหนที่สุดนะครับผมมองว่าคล้ายๆ HR-V นะครับแต่คันนี้สูงกว่า HR-V HR-V เนี่ยจะเตี้ยกว่านิดนึงโดยประมาณเนาะแล้วก็ ground clearance 200 มิลเฮ้ย200 มิลเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับจุดต่ำสุดของตัวรถกับพื้นถนนเนี่ย200 ก็สามารถลุยได้ในระดับหนึ่งนะครับรถยนต์คันนี้ดีไซน์ด้านหน้านะครับจะเน้นความที่เป็นแบบ Hyundai ยุคใหม่ดุดันนะครับฝากระโปรงในนี้อาจจะเรียบไปนิดนึงนะครับแต่เขาจะมีการยกเนี่ยตีบ่าออกมาประมาณ2เส้นตรงนี้ ไม่เยอะไม่เยอะนะครับคืออยู่บน ในห้องโดยสารเนี่ยนะฮะจะไม่ค่อยรู้สึกถึงว่าเฮ้ยมีฝากระโปรงยกขึ้นมาจะไม่ได้แบบสปอร์ตเร้าใจขนาดนั้นนะครับแต่ในส่วนของเส้นสายด้านข้าง shoulder line ตรงนี้ตีออกมาค่อนข้างชัดเจนโอเคนะครับแล้วก็กระจังหน้าของ Hyundai อย่างที่บอกไปว่าหลังจากเนี้ยจะดีไซน์ประมาณนี้ทั้งหมดซึ่งมันจะค่อนข้างเนียนไปนะทั้งกระจังหน้าทั้งพวกของไฟต่างๆป่ะตรงนี้เป็นไฟนะแต่คือดีไซน์แนวเดียวกันกับกระจังหน้าตรงนี้เลยตรงนี้เป็นชิ้นที่เรียกได้ว่าทำสีแบบรมดำเงาเงานี่แต่เป็นพลาสติกนะนี่เขาให้ดูส่วนโลโก้ Hyundai อันนี้นะครับเป็นสีรมดำเช่นเดียวกันนะครับที่เรียกว่า gun metallic ไม่ได้มีกล้องนะครับเป็นแค่โลโก้เฉยๆแล้วก็คุณสังเกตไหมตัวโลโก้ไม่ได้มีแผ่นปิดเพราะคันนี้นะครับAdaptive Cruise ยังไม่มีมีแค่ Cruise Control นะครับช่อง Air Intake ด้านหน้าตรงนี้ดีไซน์นะสอดคล้องเข้าไปชิ้นตรงนี้นี่จะเป็นเงินด้านๆนิดนึงซึ่งดีไซน์อันเนี้ยก็ไปสอดคล้องกับรุ่นอื่นๆนะ Palisade อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาพยายามจะจับกลุ่มว่า Hyundai เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะจะดีไซน์ใกล้เคียงกันหมดเดี๋ยวผมเปิดระบบไฟต่างๆให้ดูอันนี้คือปิดอยู่ทั้งหมดด้านล่างตรงนี้ปิดป้ายทะเบียนนะลักษณะแนวยาวแบบนี้เพราะคันนี้รถนำเข้าทั้งคันนะครับส่วนชุดโคมไฟหน้าอันนี้นี่ จะอยู่ด้านล่างทั้งหมด บางคนบอกว่าไม่ค่อยชอบไฟหน้าแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าบางทีชิ้นมันใหญ่ ถ้าเกิดคุณขับไปเร็วๆ เจอหินดีดเจออะไรเงี้ย ถ้ามันแตกมันต้องเปลี่ยนทั้งเบ้าเลย โคมไฟหน้าแล้วก็เรื่องของไฟเลี้ยวต่างๆเนี่ย ดีไซน์คล้ายๆนี่ไหมฮะ Mitsubishi Xpander คล้ายๆป่ะ มันมาแนวเดียวกันหมดนะเพราะคันนี้นำเข้าจากอินโดด้วยนะครับ ไฟหน้าอยู่ตรงนี้เป็นแสงสีขาว แต่ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดนะฮะ หลอดฮาโลเจนปกติทั่วไปอยู่ ชิ้นตรงนี้สีเดียวกันกับตัวรถ ด้านล่างเป็นพลาสติกนะครับทำสีแบบเงินด้านๆแล้วก็ Air Intake ด้านล่าง เป็นลักษณะแบบแนวยาวนะครับ ground clearance เนี่ยก็ 200 มิล จะมีติดตัวยางนะครับ ยางกันเนี่ยก็ถือว่า sizing กำลังดีนะครับ ดูด้านหน้าตรงกันหน่อย เสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงนะครับ ขออนุญาตใส่แมสตลอดแล้วกัน เพราะตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่สาธารณะเนาะ อันนี้คือด้านข้าง เรามาดูกันต่อนะครับ รถยนต์คันนี้โป่งซุ้มล้อนะฮะตีออกมา แล้วก็ ชิ้นที่เป็นพลาสติกสีดำด้านตรงนี้ไม่ได้ใหญ่มาก ประมาณ 4 นิ้วนะครับ ไม่ถึง 1 ฝ่ามือกำลังดีนะ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ แล้วก็ล้อของคันนี้ ลวดลายประมาณนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบแต่ผมมองว่าตัวล้อคล้ายๆToyota CHR เหมือนกันนะครับ แต่ลวดลายเขาจะไม่ได้แบบว่าเป็น3มิติ รู้สึกว่า offset ของเขาไม่ได้ยื่นออกแบนๆนิดนึง แต่ลวดลายคล้ายๆ อันนี้มุมมองความคิดเห็นส่วนตัวของ Cokey P นะครับและด้วยยาง 21560 R17 ภายในโป่งซุ้มล้อการเก็บงาน นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดู เป็นพลาสติกชิ้นใหญ่นะ คุณสามารถฉีดทำความสะอาดได้สบายๆ ส่วนข้างในก็จะเป็นโครงเปล่าๆแบบนี้ปกติทั่วไปอยู่แล้ว แต่เก็บงานดี ไม่ได้ปล่อยให้มันเปลือยนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อเนอะแล้วก็นี่ ด้านล่างตรงนี้เป็นพลาสติก สีดำด้านๆนะครับ ลักษณะพลาสติกเลย ถัดขึ้นมานะครับ รุ่นนี้เสา A เนี่ยดูสิ เสา A นี่ชิ้นตรงนี้ เอ้ยชิ้นตรงนี้ไม่ได้หุ้มสติกเกอร์นะ ชิ้นตรงนี้เป็นสีเลยนะครับ เป็นสี gloss black แล้วก็กระจกบังลมด้านหน้านะครับ มีกล้อง wide angle camera เพราะว่ารถยนต์คันนี้มีระบบ driving assist ต่างๆ ครบเหมือนกัน lane keeping นะครับ blind spot rear cross traffic alert sensor ด้านหลังมีมาครบนะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างนะสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวนะฮะชิ้นด้านล่างเป็นพลาสติก สีดำด้านนิดหนึ่งกรอบตรงเนี้ยจะไม่ได้มีงานโครเมียม จะเป็นพลาสติกสีดำด้านทั้งหมด แล้วก็รุ่นนี้มีตัว panoramic sunroof มาให้เปิดปิดไฟฟ้าได้นะครับ ส่วนตัว rack ตรงเนี้ยอันนี้เป็นพลาสติกเหมือนกันนะ คือติดตั้งมาให้เพื่อการตกแต่งนะครับ ถ้าอยากจะปรับ adapt เพิ่มก็คุณก็ไปติด rack ที่มันเป็นแบบโลหะ มันจะได้แข็งแรงขึ้น แต่ที่ผมชอบเลยจริงๆเนี่ย ตัวด้านข้าง คุณจะสังเกตเห็นไหมว่าการเล่นสีของเขาเยอะ นี่คือสีตัวถังนะเสา A เป็นสี gloss black แล้วก็ไอ้ขอบตรงเนี้ยจะแซมเข้ามาเรื่อยๆ จนไปจรดเสา C เอ้ยเส้นสายผมว่าเรื่องของการใช้สีการเล่นสีเนี่ยเขาทำสวย มือจับเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมเป็น keyless นี่ ล็อกไม่ได้ นะครับเพราะว่าพอดีเปิดประตูอยู่นะครับซึ่งกุญแจอยู่ที่ผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูส่วน shoulder line ด้านข้างตรงนี้ชัดเจน คมจัดเลยด้านข้างตรงนี้ก็ยกขึ้นมา เนี่ยคุณดูดิความที่ ground clearance 200 มิลน่ะ ผมนั่งแค่เนี่ยผมเห็นพื้นเลย ความดีงามขึ้นลงสะดวกสบายนะครับอ่ะมาดูกันต่อประตูด้านหลัง เนี่ยเส้น shoulder เนี่ยยกขึ้นมามาจรดกับมือจับด้านล่างนี่ เปิดออกมาประตูจะองศาเปิดได้ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปลองนั่งให้ดู นะครับเสาอากาศ shark fin เป็นสี gloss black นี่แบบนี้เลย แล้วก็รุ่นนี้จะมีการติดตั้งเป็นแบบ built-in มาให้ก็คือตัวสปอยเลอร์มีไฟเบรกด้วยซ้ำเฮ้ยไฟเบรกยาวดิเป็น LED นะครับแนวยาวเลยแล้วก็ gloss black ตรงนี้ไปจรดตัวเสา C เนาะกระจกด้านหลังนะฮะมีตัวไล่ฝ้ามีใบปัดน้ำฝนปัดมาด้านขวานะแล้วก็ตัวคุณภาพของใบปัดน้ำฝนก็ตาม standard ปกติอันนี้เป็นพลาสติกนะครับแต่ก้านข้างในก็เป็นโครงเหล็กเนาะส่วนชุดโคมไฟท้ายเนี่ยโดดเด่นไม่แพ้ด้านหน้านะครับดีไซน์จะเขาเรียกว่าล้ำๆนิดนึงนะครับแต่ยังไม่ใช่ LED เต็มระบบเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเนี่ยไฟก็จะมีเนี่ย เป็น3ชิ้นแบบนี้ สวยดีนะผมว่าถ้าเกิดเป็นตัวถังที่เป็นแบบสีขาวสีบรอนซ์เงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะโดดเด่นมากเพราะว่าดีคันนี้เป็นสีแดงตัวไฟท้ายมันเลยกลืนไปนิดหนึ่งแล้วก็เส้นสาย ชัดมากนะครับโลโก้ Hyundai นี่ ชื่อรุ่นนะครับ Creta ตรงนี้เอามาดูฝาท้ายหน่อย ฝาท้ายยังไม่ได้มีระบบไฟฟ้ามานะแล้วก็ มือจับนะครับหุ้มด้วยพลาสติกตรงนี้ชิ้นพลาสติกทั้งหมด นี่ นะครับโช้คก็ตาม standard ปกติทั่วไปการเก็บงานใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่ามีความเป็นพลาสติกเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็รุ่นนี้คุณผู้ชมไอ้แผ่นตรงเนี้ยไม่ได้แถมมานะนี่คือของแต่ง นะครับ standard ของรถเนี่ยก็จะให้มาแบบนี้ ยกขึ้นมาด้านล่างนะครับพวกชุดแม่แรงนะครับเป็นเบ้าใส่ยางฉุกเฉินแต่อันนี้ไม่มีนะครับจะเป็นแบบนี้เลย ไปซื้อใส่ได้นะครับอันนี้ที่ห้อยของต่างๆครบไฟจะมีแค่ด้านซ้ายนะครับแล้วไฟเป็นตัว warm light นะครับเป็นเนี่ย partition แบ่งอย่างดีเนาะ ก็เป็นพลาสติกเป็นหลักแต่ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยห้องสัมภาระเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ลองปิดให้ดูซิเสียงเป็นไง3 2 1เฮ้ยแน่นอยู่นะ และนี่คือด้านหลังตรง นะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถส่วนชิ้นตรงเนี้ยนะครับจะเป็นงานที่เป็นว่าเป็นพลาสติกทำสีดำด้านเซ็นเซอร์มีมาให้นะครับด้านหลัง3จุดแล้วก็ด้านล่างนี่นะครับพวกไฟถอยหลังไฟต่างๆจะอยู่ด้านล่างนิดนึงชิ้นตรงนี้ใหญ่ นะครับกันชนหลังเนี่ยชิ้นตรงนี้เป็นพลาสติกหมดอันนี้สีดำด้านอันนี้เป็นสีเงินด้านนะครับตรงนี้เป็นดีไซน์ตอนหน้าแต่เป็นช่องตัน แล้วก็รุ่นนี้นะครับปลายท่อออกด้านขวานะฮะ แต่หม้อพักกลางนี่อยู่ตรงนี้ ใต้ท้องรถ ใช้ได้ใช้ได้เรามาดูด้านข้างกันนิดนึง ลำดับถัดมานะเดี๋ยวผมเปิดระบบไฟให้ดู นี่เปิดไฟนะไฟหน้าออโต้ก็มีมาให้นะครับอันนี้คือไฟหน้า ปั๊บไฟฉุกเฉิน มาดูกันว่าไฟเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือไฟเลี้ยวฝาครอบกระจกมองข้าง นี่นะครับและนี่คือไฟหน้า จริงๆที่คุณเห็นอย่างเงี้ยตรงนี้ไม่ใช่ไฟหน้าไฟหน้าจริงๆคือชิ้นตรงนี้ ก้อนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดปกติ นี่ โอเค ดูด้านหน้าตรงกันหน่อยคือผมว่าหน้าสวยนะเห็นปะ เหมือนคนทำหน้าบึ้งเหมือนกันนะครับเรามาดูไฟท้ายต่อเนาะไฟท้ายดีไซน์สวยเห็นป่ะตัว LED Light Guide ของเขาเนี่ยเห็นป่ะมีเส้นตรงนี้1เส้นตรงนี้คั่นกลางหน่อยแล้วก็ด้านล่างอีกเส้นแต่ ไฟเลี้ยวเป็นหลอดปกติส่วนไฟเบรกนะครับจะเป็นริ้วตรงนี้ตรงนี้คือไฟเบรกกับไฟเบรกรุ่นที่3มีมาให้นะครับนี่คือด้านหลังตรงของ Hyundai Creta เนาะ ผมว่าหน้าตาดีเหมือนกันนะคือผมว่ามันเป็น B-SUV ที่พอเรามาเห็นหน้าแล้วว่าเอ้ยมันถ้าเจอบนถนนเนี่ยผมว่าคนมอง พอหน้าเขาสวยระดับหนึ่งแล้วก็มันแปลกตาเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าไปนี่นะครับกุญแจคุณจะได้แบบนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะล็อกปลดล็อก สตาร์ทรถแล้วก็เปิดฝาท้ายนี่มีมาให้นะแต่เปิดฝาท้ายนี่เป็นสลักเฉยๆนะเพราะฝาท้ายยังไม่มีไฟฟ้า นี่ คือกุญแจของเขา ไปเปิดประตูกันต่อ ลองฟังเสียงเปิดประตู ประตูคู่หน้านะครับองศาการเปิดได้ประมาณนี้ แล้วก็ด้านบนนะครับอันนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปเนาะจะเป็น2 texture นี่เป็นแบบอีก texture หนึ่งด้านล่างจะเป็นลวดลายแบบตะข่ายแต่เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับมือจับอันนี้ก็เป็นพลาสติกทำสีแบบเงินเงินเงินด้านๆนะได้ look สปอร์ตแล้วก็ ที่เท้าแขนอันนี้เป็นหนังสังเคราะห์หุ้มมานะเดิน stitching จริงด้วยแต่จะมีข้อสังเกตนิดนึงคุณผู้ชมตรงที่หุ้มตรงนี้ผมรู้สึกว่าบางไปนิดนึงคุณดูนะ เนี่ยเห็นป่ะ แต่มันมีหนังมาให้นะครับส่วนที่วางตรงนี้ก็ไม่ได้ทะลุเนาะวางสามารถวางเหรียญวางอะไรต่างๆได้ไม่หล่นนะฮะชิ้นตรงนี้เป็นพลาสติกทั้งหมด นี่ทั้งกระจกทั้งอะไรต่างๆที่ล็อกไม่ให้กระจกบานอื่นลงกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าที่ปลดล็อกล็อกรถยนต์ตรงเนี้ยจะเป็นเบ้าที่เป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด จะมีหนังแค่เนี้ยชิ้นตรงเนี้ย เอ้ยผมว่างานพลาสติกเยอะไปนิดนึงนะครับตรงนี้ลำโพง tweeter เวอร์ชั่นของประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีเครื่องเสียง Bose นะต่างประเทศก็มี Bose นะลำโพง8จุด แล้วก็ชิ้นตรงนี้ลำโพงหลัก นะครับเป็นพลาสติกเหมือนกัน ที่วางแก้วต่างๆครบนะครับแล้วก็บันไดประมาณนี้อันนี้ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็ที่เปิดฝากระโปรงเนี่ยอยู่ด้านขวา รุ่นนี้ก็จะมีที่พักเท้านะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งมาครบนะส่วนเบาะนั่งก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ stitching สีออกแนวแบบเทาๆนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวเบาะผมว่านั่งสบายเพราะว่ามันมีปีกแต่ไม่ได้บีบสรีระมากเดี๋ยวไปลองนั่งให้ดูนะส่วนเบาะนะยังไม่ได้มีระบบปรับไฟฟ้ามานะเป็นสลักปกติทั่วไปนะครับแล้วก็มุมเนี่ย มันก็เป็น Hyundai ยุคใหม่ทั้งเรื่องของพวงมาลัยนะครับแผงแดชบอร์ดต่างๆแต่ก็มีกลิ่นอายของแบรนด์อื่นๆเยอะเหมือนกันอันนี้พูดกันตามตรงนะครับนี่ ช่องแอร์นะคุ้นๆป่ะ นะปุ่ม Push Start แล้วก็ Traction Control นี่ ตัวคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดป่ะเราไปลองนั่งกัน ลองฟังเสียงปิดประตูนะ 3 2 1 ก็ผมว่าเป็นรถที่ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเก็บเสียงเนียนขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้กอกแกก เรามาดูเรื่องแผงแดชบอร์ดก่อนแล้วกันนะครับ รุ่นนี้แผงแดชบอร์ดเนี่ยพอคุณขึ้นมานั่งคุณจะรู้สึกว่าเนี่ยตัวเราอยู่ใน Creta จะประมาณนี้นะด้านบนเป็นพลาสติกขึ้นรูปพลาสติกชิ้นนี้ก็พลาสติกขึ้นรูป แต่พลาสติกขึ้นรูปตรงเนี้ยทำลวดลายเหมือนหนังนะมีเดิน stitching จริง แล้วก็ช่องแอร์ผมว่าสวย นะครับมี ambient light มาให้ด้วยนะเป็นสีฟ้าแบบนี้ ด้านล่างเก๊ะ soft ไหม ไม่ soft ไม่ soft นะครับอ่ะถัดมาด้านบนช่องแอร์ ก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับแต่ทำคนละ texture นี้ gloss black อันนี้เป็นสีเงินด้านๆนะครับมือจับก็เป็นพลาสติกสีดำด้าน ส่วนตรงเนี้ยคุณคิดเห็นเหมือนผมไหมผมว่าพอมาเจอแดชบอร์ดตรงเนี้ยตอนตรงคอนโซลกลางตรงเนี้ยผมรู้สึกว่า เหมือน Toyota เหมือน Toyota ไหมเนี่ยเห็นว่า Seek Track Radio Media นะครับซึ่งจอกลางตรงเนี้ย 8 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับแล้วก็การเรืองแสงเป็นเอกลักษณ์ของ Hyundai อยู่แล้วนะเป็นสีออกแนวฟ้าๆเรืองๆนะครับขอบตรงปุ่มนี้ก็ฟ้าๆเรืองๆซึ่งตัวปุ่มเนี่ยอันนี้เป็นพลาสติกนะ คุณดูดิแต่ความ smooth ลื่นไหลใช้ได้แล้วก็ พลาสติกดูกลางๆนะครับไม่ได้ดูแบบแพงมากแล้วก็ไม่ได้ดูกอกแกก น่าจะสมราคานะผมยังไม่รู้ราคาเหมือนกันส่วนจอเนี่ยก็จะเป็น interface ของ Hyundai ซึ่งไม่ได้ลูกเล่นเยอะเป็นโทนสีออกแนวแบบฟ้าอ่อนกับสีแบบขาวๆทองๆอะไรประมาณเนี้ย นะครับลองกดดูสิ เป็นไง display เฮ้ยก็ติดนิ้วใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้แย่นะ All Menu Media Quiet Mode นะครับเนี่ย แต่มันก็เป็น standard อะเป็นจอแบบแบนๆระนาบแบบนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะใช้ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดไปลองขับและใช้งานจริงเดี๋ยวจะบอกให้ฟังอีกครั้งหนึ่งถัดลงมาด้านล่างเป็น gloss black นะครับรุ่นนี้จะมี Air Auto แต่เป็นโซนเดียวนะอันนี้ไฟฉุกเฉิน ปิดอันนี้ที่ปรับ AC แรงลมแอร์ต่างๆนี่แรงสุด นี่เบา อันนี้ auto นะครับอันนี้ระบบหมุนเวียนแล้วก็ไอตัวหน้าจอแสดงผลเนี่ยที่คุ้นเคยกันเป็นสีฟ้าคล้ายๆโตโยต้าเหมือนกัน นะตัวนี้เป็น gloss black ทั้งหมดแล้วก็ภายในนะฮะจะมี USB มาให้ 2 จุด นี่นะครับ USB 2 จุดแล้วก็12 โวลต์หรือที่เสียบที่จุดบุหรี่ 1 จุดส่วนชิ้นตรงนี้นะครับมี wireless charge มาให้ด้วยนะ เดี๋ยวลองแกะดูดิ เราซน นี่ มี wireless charge มาให้ โอเค เนี่ยสัญลักษณ์เนี่ย Hyundai Kia ใช้ด้วยกัน แต่ผมชอบตรงการดีไซน์ของเขาตรงที่เนี่ยการล็อกต่างๆเนี่ยมันจะมีช่องใส่แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันสามารถวางสมาร์ทโฟนผมได้พอดีเลยดูนะ เนี่ยล็อกเลย ตัวยางมันล็อก iPhone XS Max แล้วเนี่ยชาร์จ เห็นป่ะ wireless charge ติดแล้ว โอเคนะครับ ด้านล่างถัดลงมานะครับ คันเกียร์จะเป็นก้านสั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ gloss black ตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะ ส่วนคันเกียร์เนี่ยก็จะเป็น แบบดีไซน์แบบเนี้ยเหยียบเบรก ดึงลงเกียร์ R นี่กล้องมองหลัง กล้องมองหลังดูซิ แล้วก็หมุนตามพวงมาลัยไหมครับ หมุนตามพวงมาลัยด้วย เนาะ แล้วก็ เวลาจะบีบเกียร์ต้องบีบข้างหน้าเอา บีบขึ้นเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D แล้วก็เวลาขับไปอยาก change เกียร์ เกียร์คันนี้ CVT จริงแต่มันมีการปรับอัตราทดตบเข้าหาตัวอย่างนี้ นะ ดันขึ้น change ขึ้น ดันลง change ลงประมาณนี้ คันเกียร์ผมว่ากำลังพอดีมือ เนี่ย สมมุติวางแขนตรงเนี้ย แต่มันจะไม่ใกล้นะ อันนี้สไลด์ได้ไหม สไลด์ไม่ได้นะครับ อยู่อย่างนี้เลย นะครับถัดลงมาด้านล่าง Drive Mode แล้วก็ Traction นะครับ Drive Mode คืออะไรพอกดดู กดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย Drive Mode ก็จะมี Eco Normal Sport Smart เอ้ย แล้วดูกราฟิกของตัว Interface มาตรวัดเขาดิ ซ้ายขวาสวยนะ พอดู Sport เดี๋ยวเป็นไฟลุกเลย แล้วถ้าเกิดเรากดตรงนี้อีกทีหนึ่ง มันจะเป็นการแบ่งไง กดทีหนึ่งได้ กดทีหนึ่ง traction และตรง traction เนี่ย ก็จะมีโหมดการขับทั้ง snow mud sand นะครับ กดอีกทีหนึ่งเป็น drive เนี่ยก็แล้วแต่จะเลือก เฮ้ย สวยๆ นะ แต่ต้องบอกก่อนว่างานพลาสติกเยอะ เนี่ย นี่กับพลาสติกขึ้นรูป เห็นป่ะ ตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์ ที่วางแก้วนะครับ มีการเรืองแสงแบบนี้ สีฟ้าสวยดีนะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้นะตรงนี้ที่วางของอาจจะวางกุญแจมั้ง นี่ที่วางกุญแจ นะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาแล้วนะ Corolla Cross นะ <laughs> แซวแซวแซวนะครับ อ่ะ นี่ที่เท้าแขนเป็นหนังสังเคราะห์แบบนี้ stitching เปิดขึ้นมา มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ไม่มีช่องเสียบไฟแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีการดีไซน์ตัวที่ร้อยสายออกมา เพราะว่ามันไม่ได้มีช่องเสียบอยู่แล้ว ไม่มีเนาะ ด้านบนกระจกมองหลัง ตัดแสงออโต้ไม่มี มีก้านอย่างนี้ ไฟส่องห้องโดยสารเป็น LED แสงสีขาว นะครับ แล้วก็ panoramic sunroof เปิดไฟฟ้า นี่เป็นไง เปิดไฟฟ้าได้ แล้วก็ดันขึ้นก็จะเป็นการเผยอ นะครับ นี่เลย นี่เลย นี่คือเปิด panoramic sunroof แบบไฟฟ้านะครับ ถ้ากดกลับมาก็ได้นะครับ หรือจะเผยอรับลมก็ได้เนาะ ที่บังแดด อันนี้เป็นวัสดุพลาสติกนะโอ้ยกระจก โอ้โห คุณพระ กระจกใหญ่เกือบเท่าไอ้แผ่นบังแดดเลยอะ บอกเลยนะ คุณผู้หญิงถูกใจแน่ คุณดูกระจก <laughs> แล้วก็นี่มีที่หนีบการ์ด อ่ะ มาดูคนขับดิ เหมือนกันจ้า คุณดูกระจก กระจกใหญ่เกือบเท่าหน้าเลยเห็นไหม ผู้หญิงถูกใจแน่นอน แบบนี้น่ารักเฮ้ยแซวนะเต้ย ขออภัยด้วย <laughs> แต่ไม่มีไฟนะครับ มีแค่กระจกใหญ่ แต่ชอบนะกระจกใหญ่ดี ในส่วนของคนขับนะครับ ตัวมาตรวัดตรงเนี้ยจะเป็นจอขนาด 10.25 นิ้ว เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะ แล้วก็การ setting ต่างๆเนี่ยจะเป็นโทนสีฟ้าเหมือนกัน ด้านซ้ายนะครับ มาตรวัดถังน้ำมันตรงกลางนะครับ ก็เป็น อุณหภูมิ แล้วก็ range การขับกิโลลิตรอะไรเงี้ย ด้านขวาก็จะเป็นวัดรอบ อันนี้คือความเร็วนะครับ ตรงนี้เป็นหม้อน้ำนะครับก็จะเป็นดิจิตอลทั้งหมดเนาะ ซึ่งเวลาคุณปรับเนี่ยปรับได้จากตัวพวงมาลัย multifunction เนี่ยขึ้นลง ขึ้นลงได้นะครับ ก็เป็นสีประมาณนี้ เดี๋ยวใช้งานจริงเป็นไง เดี๋ยว พาไปให้อีกทีหนึ่งตอนขับ ด้านขวานะครับก็จะเป็นไฟ ไฟหน้ามี auto มาให้นะ นี่เปิดปิด auto ได้ แล้วเวลาเปิดไฟหน้าเป็นสีขาวแบบนี้ ไฟสูง 3 2 1 โบะนี่ ด้านซ้ายนะครับ ระบบปัดน้ำฝน นะครับ แต่ปัดน้ำฝนยังไม่มี auto นะครับ มีมาให้เนาะ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้ multifunction นี่ดูฟังเสียงเวลาเราปิดรถเปิดรถ นะครับพวงมาลัยตรงนี้เป็น multifunction โหมดต่างๆบลูทูธเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงฝั่งนี้ ฝั่งขวา อันนี้ lane keeping ล็อกความเร็วนะฮะ แจ้งเตือนต่างๆ ครบ blind spot มีมานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น cruise เฉยๆ ยังไม่ได้มี adaptive เนาะ นะครับ แต่ก็บวกลบความเร็วได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ย เห็นป่ะดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ เป็นหนัง เฮ้ย มี grip มาให้ผมว่า grip ดี เนี่ยกำลังสวยเลย นะเป็นหนังสังเคราะห์เนอะตรงนี้เป็นแบบสามก้านแบบนี้อ่ะแล้วเรามาลองดูซิว่า Cokey P นั่งก็เป็นไง พวงมาลัยปรับไง พวงมาลัยปรับสี่ทิศขึ้นลงเข้าออกเนาะ นี่คือมุมมองของ Cokey P นะครับ ก็กระจกบานใหญ่ดีนะ ผมว่าเรื่องของทัศนวิสัยตอนกระจกหน้าเนี่ยผมว่าดี HR-V ตีบเขาใหญ่กว่ากระจกตรงนี้ก็ใหญ่เต็มตานะครับ แล้วก็position การนั่ง ผมว่าเบาะนั่งเนี่ยเหมือนคุณนั่งโซฟา เพราะว่าเบาะเขาเป็นหนังสังเคราะห์จริงแต่ผมว่าเอ้ยมันนุ่มดี แล้วก็มีปีกมารับสรีระเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้แบบว่าบีบจนเกินไปเนี่ย นี่คือมุมมองป่ะ มันดูโปร่งดีนะ สมมติถ่ายเซลฟี่อย่างเงี้ย ถ่ายลงโซเชียลเวลาเราขับ Hyundai Creta มันก็ดูดีนะ เห็นป่ะ หลังคา panoramic เบาะเบอะมันก็ดู grand ดีในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อว่านั่งสบายไหมป่ะตอนหลังต่อ เปิดองศาได้ประมาณนี้นี่ นะครับ กว้างดีนะ ผมว่าตัว line up ของประตูเนี่ย ขึ้นลงน่าจะสะดวกสบายในระดับหนึ่งเลย กระจกหลังลงสุดไหม ลงสุด กระจกหลังลงสุดนะครับ เพราะว่าตัวประตูเนี่ยนะฮะตัวบานเลื่อนเนี่ยมันสามารถดีไซน์มาได้ประตูเขาใหญ่นะครับ เหมือนกันพลาสติกขึ้นรูปตรงนี้นะครับ มือจับเป็นอีก texture หนึ่งตรงนี้เป็นลวดลายตะข่าย ตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำๆนิดนึงนะตรงนี้ก็เป็นหนังบางๆหน่อยนี่ ลำโพง ส่วนเบาะนั่งเนี่ยจากที่การดูด้วยสายตาผมว่าเบาะเขาค่อนข้างแบบเรียบนิดนึง มันจะลาดๆหน่อย แล้วก็ไอตัวรับต้นขาอาจจะไม่ดีนัก เดี๋ยวไปลองนั่งให้ดูนะครับ เบาะหลังพับแล้วออกมาแล้วเป็นไง ดูดิ ยกขึ้นมา ไม่ได้เรียบหมดนะ ยกขึ้นมาประมาณนี้ แต่พับได้หมด โอเค ลองนั่งดู อ่ะ อย่างแรกเลย นะครับตัวเบาะปรับได้ไหม ปรับอะไรไม่ได้นะล็อก fix แบบนี้เลย แล้วก็นี่คือมุมมองของแผงแดชบอร์ดจากผู้โดยสารตอนหลัง นะด้านบนมีไฟส่องสว่างเป็น LED นะครับเปิดปิดได้มีตะขอไว้เกี่ยวแล้วก็มือจับ ทั้งคู่เลยนะครับช่องแอร์ด้านหลังสวยนะ แบบนี้เลย นะช่องแอร์เป็นแบบนี้คล้ายๆตอนหน้านะเป็นพลาสติกแล้วก็มี USB มาให้1จุดนะแต่ที่วางของนะตรงนี้มียกขึ้นมาหน่อยแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยผมว่านั่งสบายเป็นเบาะที่นุ่มแต่อาจจะไม่ได้รับต้นขามากเพราะรู้สึกว่ามันแบนไป ที่เท้ายกลงมานะครับมีที่วางแก้ว2จุดล็อกตายตัวแบบนี้ แล้วก็ตัวพื้น เนี่ยเรียบไปเลยนะครับไม่ได้ยกเหมือน HR-V เบาะโดยสารตอนหลังของ Hyundai Creta เนี่ยนะครับ เนี่ย เวลานั่งเต็มๆยกนะครับ พนักพิงศีรษะขึ้นมานี่ มันนุ่มนะตัวเบาะนุ่มแล้วก็กระจกเนี่ยบานใหญ่น่าจะลดการเวียนหัวได้เยอะกระจกหลังก็ใหญ่นะครับแต่ไอชิ้นตรงเนี้ย มันเรียบไปมันไม่ได้ยกขึ้นมารับต้นขาเนี่ยพอนั่งเห็นปะตรงนี้เหลือพื้นที่นั่งไกลๆมาอาจจะเมื่อยก็ได้ใช่ไหมแต่ที่เท้าแขนเนี่ยผมว่าดี ล็อกแบบนี้นั่งสบายๆนี่นะครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องของระบบต่างๆให้ฟังกันนะครับรุ่นนี้ Hyundai Creta เนี่ยก็จะมาพร้อมระบบนะฮะ Hill Assist นะครับระบบโหมดการขับขี่ต่างๆแล้วก็ในส่วนของระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ Blind Spot Lane Keeping นะฮะคือแจ้งเตือนต่างๆครบและ Cruise Control มีมาให้เฉยๆนะครับแล้วก็ความปลอดภัยมาตรฐาน Airbag 6 ลูก ABS EBD Traction Hill Assist มีมาให้ ก็ไปลองดูนะผมว่าน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันต่อและเดี๋ยวสรุปรวมความกันว่าเป็นอย่างไรไป รุ่นนี้ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะครับเปิดออกมาอันนี้รองรับถึง E10 แก๊สโซฮอล์95นะ91 ขึ้นไปซึ่ง E20 E85 ไม่ได้เนาะแล้วก็ตัวฝาถังน้ำมัน ดูสิ เป็นพลาสติกเนาะอันนี้เป็นพลาสติกหมดเลยทั้งฝาปิดแล้วก็ตัวเชือกตัวเวลาปิดดูฟังเสียงดิ โอเคเรามาดู ฝากระโปรงกันต่อ ดูการยกฝากระโปรงนะ สลักอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวก้านค้ำยันเนี่ยดึงขึ้นมา มีที่ค้ำอยู่ด้านซ้าย โอเคสำหรับ Hyundai Creta นะคุณผู้ชมตัวฝากระโปรงอันนี้ไม่ได้มีแผ่นกันความร้อนมาให้แล้วก็ก้านตรงนี้ นะ ค้ำอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ตัวติดตั้งเครื่องยนต์เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันบุ๋มลงไปต้องบอกก่อนว่า รถยนต์คันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบแถวเรียงนะครับ Smart Stream อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ร่วมกันทั้ง Hyundai ทั้งเกียร์นะครับคุณจะได้ยินบ่อยเวลาเรารีวิวรถเกาหลีเนาะ Smart Stream เนี่ยนะเป็นบล็อกเดียวกันนั่นเองซึ่งสเปคของเขานะครับไม่มีเทอร์โบนะเป็น 1.5 ลิตรเพียวๆนะให้กำลังแรงม้ารวมอยู่ที่ 115 แรงม้าแรงบิด 144 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ CVT ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut นะ ด้านหลัง Torsion Beam ตามสไตล์ แต่น่าสนใจตรงที่ดิสเบรก4ล้อนั่นเอง แต่เกียร์ CVT ก็มีการปรับอัตราทดได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดลองขับแล้วการปรับอัตราทดมันไวมันช้าแบบไหน เดี๋ยวเราไปลองขับให้ดูฟังเสียงปิดฝากระโปรงดูสิ เอานะ3 2 1และนี่คือทั้งหมดของ New Hyundai Creta นะครับรถ B-SUV ที่เรียกได้ว่าดีไซน์เนี่ยโดดเด่นนะแค่เรื่องของกระจังหน้าเรื่องของชุดโคมนะไฟหน้าไฟท้ายผมว่าสวยในระดับหนึ่งเลยมันมีความโดดเด่นบนท้องถนนมันมีความแปลกตามันมีความแตกต่างจากชาวบ้านเขานะครับแล้วก็เรื่องของการเล่นคู่สีเนี่ยผมว่าสวยนะครับเดี๋ยวลองขับแล้วเป็นยังไงเราจะมาสรุปรวมความให้ฟังอีกครั้งหนึ่งและท้ายสุดอย่างที่บอกว่าวันที่มารีวิววันนี้ยังไม่ทราบราคาเหมือนกันนะครับรู้พร้อมกันแต่เรามารีวิวคันจริงว่าดีประมาณไหนนะครับแต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าเรื่องของชิ้น material ทั้งภายนอกภายในมีความเป็นพลาสติกขึ้นรูปเยอะไปนิดหนึ่งนะครับการหุ้มหนังก็มีบริเวณแผงประตูนิดหน่อยเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้แบบว่าน่าเกลียดนะแต่แค่แบบเทียบกันกับใน segment นะถ้าเกิดเอาความหรูหราจริงๆตอนนี้ก็ยังยกให้ CX-30 ในราคาประมาณนี้เนาะหรือถ้าเกิดใครอยากชมคันจริงไหมผมเชื่อว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่งานมอเตอร์โชว์แน่นอนนะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง VP ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปกับ New Hyundai Creta นะครับรถที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ชื่นชอบประการใดกดแชร์ไว้ด้วยนะแล้วก็ใครที่มีความเห็นแตกต่างกันอย่างไรมาพูดคุยกันหน่อยเดี๋ยวไปตอบนะวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดสวัสดีครับ